สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังฟัง Tiger and Rabbit Law Podcast ผมโป่ง Tiger and Rabbit Law นะครับ ก็ใน episode นี้นะครับ เราจะมาคุยกันในเรื่องของเคล็ดลับตอบข้อสอบวินิจฉัยกฎหมายยังไงให้ได้ A นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมต้อง อธิบายนะครับ ให้ทุกคนฟังก่อนนะครับว่า ข้อสอบกฎหมายนะครับ อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่นะครับ เด็กกฎหมายหรือว่าคนที่เรียนคณะนิติศาสตร์นะครับ ก็จะรู้กันอยู่ว่าข้อสอบกฎหมายเนี่ยในทุกๆวิชาเนี่ยจะมีทั้งหมด2ประเภทหลักๆนะครับ ก็คือ1เนี่ยจะเป็นข้อสอบแบบอธิบายนะครับ หรือว่าแบบบรรยายนะครับ ซึ่งข้อสอบในส่วนของ การบรรยายเนี่ยนะครับ หรือว่าข้อสอบแบบอธิบายเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการให้คำถามมานะครับ โดยการที่ให้เราตอบโดยการบรรยายนะครับคำตอบลงในกระดาษคำตอบในรูปแบบของการอธิบายนะครับ ในรูปแบบของการเขียนบทความ เขียนเรียงความนะครับ อะไรประมาณนี้คือการบรรยายคำตอบลงไปเลยตรงๆตัวกับที่คำถามถามนะครับ อันนี้คือข้อสอบในส่วนของอธิบายนะครับ หรือว่าบรรยาย ซึ่งจะเป็นส่วนน้อยนะครับของข้อสอบทั้งหมด ที่จะต้องสอบในคณะนิติศาสตร์นะครับ ข้อสอบส่วนใหญ่นะครับที่เป็นข้อสอบกฎหมายเนี่ยก็จะเป็นข้อสอบแบบวินิจฉัยนะครับ หรือว่าแบบที่2ที่ผมจะพูดนะครับ ข้อสอบวินิจฉัยเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดประมาณ 70-80% นะครับของข้อสอบทั้งหมด ในคณะนิติศาสตร์นั่นเองนะครับ โดยข้อสอบวินิจฉัยเนี่ยก็จะเป็นข้อสอบในรูปแบบที่ โจทย์เนี่ยนะครับจะให้ตัวละครมานะครับ และก็จะให้สถานการณ์ในนั้นมานะครับ และให้เราเนี่ยวินิจฉัยหรือว่าให้ดูว่าสิ่งที่ตัวละครที่โจทย์ให้มาเนี่ยนะครับ กระทำความผิดในกฎหมายอะไรนะครับ มาตราอะไร และทำไมถึงผิดมาตรานั้นนะครับ แบบนี้เป็นต้น อันนี้ก็คือการตอบข้อสอบในลักษณะของข้อสอบวินิจฉัยนะครับ ซึ่งใน episode นี้นะครับ เราจะมาคุยกันในส่วนของการตอบข้อสอบวินิจฉัยนะครับ ซึ่งจะเป็นเคล็ดลับนะครับ ที่ผมใช้นะครับในการตอบข้อสอบแล้วก็ทำให้ได้คะแนนสูงมานะครับ ในหลาย ๆ วิชานะครับ โอเค ก็เดี๋ยวจะมาบอกทุกคนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ทุกคนต้องเข้าใจว่าข้อสอบวินิจฉัยเนี่ยมันจะมีการตอบอยู่ทั้งหมด 3 ส่วนนะครับ ส่วนแรกเนี่ยจะเป็นส่วนของหลักกฎหมาย นะครับ ส่วนที่ 2 จะเป็นส่วนของวินิจฉัยนะครับ ส่วนที่3เนี่ยจะเป็นส่วนของสรุปนะ อันนี้ทุกคนก็น่าจะพอรู้อยู่แล้วนะ ทีนี้พอเรามาเจาะในทีละส่วนนะครับ ในส่วนแรกนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของการใส่หลักกฎหมายนะครับ การใส่หลักกฎหมายเนี่ย หลักกฎหมายเนี่ยก็ง่ายๆก็คือตัวบทนะครับ หรือว่ามาตรานะครับ ที่เราจะต้องใช้ในการวินิจฉัยข้อเท็จจริงที่โจทย์ให้มานะครับ ว่าไอตัวละครนะครับ หรือว่า บุคคลนะครับที่อยู่ในโจทย์เนี่ยเขาก็ทำความผิด มาตราอะไรนะครับ อันเนี้ยเราก็ต้องเอามาตรานั้นนะครับ มาใส่ในหลักกฎหมาย ซึ่งอันนี้ทุกคนน่าจะเข้าใจอยู่แล้ว แต่ก็จะมีส่วนที่ผมอยากจะให้ทุกคนนะครับ เอาไปดูนะครับ ในการใส่หลักกฎหมาย ซึ่งผมมองว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ก็จะมีทั้งหมด2อย่างนะครับ ก็คือ 1 มาตราที่เขียนนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป๊ะตามตัวบท 100% นะครับถ้าทุกคนใส่คำว่าวางหลักไว้ว่า โอเคนะ ถ้าทุกคนใส่คำว่าวางหลักไว้ว่า ไม่จำเป็นต้องเป๊ะตามตัวบท 100% อันนี้คือ ในส่วนแรกส่วนที่2ก็คือว่ามาตราไหนนะครับถ้าจำเลขมาตราไม่ได้ไม่ต้องเขียนลงไปนะครับ ให้เขียนในส่วนของเนื้อหาไปเลยนะครับเพราะว่าถ้าเขียนเลขมาตราผิดก็จะโดนหักคะแนนได้ นะอันนี้ก็จะเป็น2อย่างนะครับที่จะให้ทุกคนอาจจะฝากเอาไว้นะครับในการเอาไป checklist นะครับในการเขียนหลักกฎหมายนั่นเอง เนาะ ทีนี้เข้าสู่ในส่วนที่2นะครับในส่วนที่2ก็คือ การวินิจฉัยนะครับวินิจฉัยเนี่ยมีหลักการง่ายๆนะครับที่ผมจะให้ไว้ก็คือวินิจฉัยให้ถูกต้องครบประเด็นและมีเหตุผลประกอบการวินิจฉัย นะครับ ทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าการตอบข้อสอบส่วนวินิจฉัยเนี่ยนะครับคือส่วนที่สำคัญที่สุดคะแนนเยอะสุดนะครับหากเราทำพลาดในส่วนนี้ คะแนนจะหายไปเยอะนะครับเพราะนั้นจะเป็นจุดที่เราจะต้องโฟกัสเยอะที่สุดนะและแน่นอนว่า ในการทำข้อสอบของทุกส่วนนะครับส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ยากที่สุด นะครับ เพราะฉะนั้นการตอบข้อสอบของวินิจฉัยผมจะมีลำดับนะครับในการดูประมาณนี้1นะครับดูประเด็นที่โจทย์ถามก่อนนะครับว่าโจทย์ถามอะไรนะ2นำประเด็นที่โจทย์ถามมาปรับเข้ากับตัวบท นะครับตัวบทที่เราเขียนไว้นะครับในส่วนของหลักกฎหมายเนี่ยเอามาปรับเข้ากันนะว่าเราต้องวินิจฉัยตรงไหนนะครับ และ3ก็คือให้วินิจฉัยให้ครบทุกประเด็นที่โจทย์ถาม โจทย์ถามกี่ประเด็นเราค่อยๆไล่วินิจฉัยตามข้อเท็จจริงที่โจทย์ให้มา ไล่วินิจฉัยไล่วินิจฉัยไปเรื่อยๆทีละประเด็น นะครับโดยการปรับตัวบทเข้าข้อเท็จจริงและสุดท้าย4นะครับ ใส่เหตุผลประกอบการวินิจฉัยด้วย ใส่เหตุผลประกอบการวินิจฉัย ด้วยนะครับ เวลาวินิจฉัยเสร็จปรับตัวบทเข้าข้อเท็จจริงเสร็จใส่เหตุผลด้วยว่าทำไมถึงผิด มาตรานี้ทำไมนายกถึงผิดมาตรานี้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ และจบก็คือใส่มาตรา ที่จะใช้วินิจฉัยแล้วก็สรุปมาเป็นคำตอบนะ อันนี้คือในส่วนของการวินิจฉัยง่ายๆนะครับอันนี้ทุกคนลองไปไล่ checklist ตามนี้ดูนะครับใน episode นี้นะครับจะไม่ได้ลงรายละเอียดลึกนะครับอันนี้จะพูดเป็น ภาพรวมคร่าวๆนะครับให้ทุกคน เอาไปจับจุดนะทุกคนต้องไปเจาะรายละเอียดเราเองนะครับว่า ไอ้ที่ผมบอกว่าวินิจฉัยให้ถูกต้องครบประเด็นมีเหตุผลประกอบการวินิจฉัยมันคืออะไรนะครับอันนี้ทุกคนลองไปเจาะดูในดูจากข้อสอบเก่าก็ได้นะครับ โอเคนะครับต่อไปก็คือส่วนสุดท้ายนะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือการสรุปคำตอบนะครับก็คือการเขียนคำตอบส่วนสรุปนั่นเองนะอันนี้ก็จะเป็นครบทั้งหมด ของการตอบข้อสอบวินิจฉัยนะครับ ในส่วนของสรุปเนี่ยผมจะให้ หลักการนะครับในการเขียนง่ายๆก็คือสรุปคำตอบให้กระชับถูกต้องและสั้นที่สุด นะครับ การสรุปคำตอบจะต้องเป็นการสรุปคำตอบจริงๆนะครับไม่ใช่ไปวินิจฉัยซ้ำ ในส่วนของการสรุปคำตอบนะเพราะว่าเราได้วินิจฉัยไปแล้วเราได้ให้เหตุผลไปแล้วว่าเฮ้ยทำไมถึงผิดมาตราอะไรและเพราะเหตุผลอะไรปรับตัวบทเข้าข้อจริงเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของสรุปเราแค่มาสรุปในประเด็นที่โจทย์ถามว่า ส่วนที่โจทย์ถามประเด็นเนี้ย คืออะไรนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะตอบจริงๆก็คือเราจะเขียนตอบเฉพาะคำตอบที่เขาสอบถามเท่านั้นเขาสอบถามเราตอบแค่นั้นในส่วนของวินิจฉัยเนี่ยเราตอบคำตอบที่เขาสอบถามด้วยและเราให้เหตุผลด้วยว่าทำไมถึงตอบแบบนั้นแต่ส่วนสรุปคือแค่ตอบอย่างเดียวพอ ว่าที่เขาสอบถามเนี่ย คุณจะตอบอะไรนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ตอบแค่คำตอบที่เขาสอบถามกับมาตราที่ใช้ในการวินิจฉัยแค่นั้นนะครับในกผิดมาตรา288ประมวลกฎหมายอาญาแค่นี้พอนะครับเป็นต้นเนาะ แต่หากมีหลายประเด็นนะครับที่จะต้องตอบก็ให้ตอบให้ครบทุกประเด็นกผิดมาตรานี้ขอผิดมาตรานี้คอผิดมาตรานี้เป็นต้นนะครับ นะเพราะฉะนั้นสรุปก็จะเขียนแค่สั้นๆแค่นี้ นะอันนี้ทุกคนก็ลองไปแกะดูนะครับในที่ผมพูดไปทั้งหมดนะก็จะมี หลักกฎหมายนะว่ามีข้อสังเกตอะไรบ้างนะครับที่ให้ทุกคนไป checklist วินิจฉัยนะมีหลักเกณฑ์อะไรบ้างนะครับที่ผมแนะนำไปนะครับแล้วก็สรุปคำตอบนะว่ามีอะไรบ้างนะทุกคนก็ลองไปย้อนไปฟังได้นะครับ ก็สำหรับ episode นี้ก็คิดว่าทุกคนน่าจะได้ประโยชน์นะไม่มากก็น้อยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับก็ ถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับ episode นี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสวัสดีครับ